ทุกคนมองหาคิมกันแดดกันใช่ไหมพี่ก็มองหานะเขียนข้างกล่องค่า P F 30, 50, 80ห้าค่า P F คุณรู้ไหมว่ามันให้เราจริงไหมถูกไหมคะมันไม่ได้เห็นว่าอ,อ๋อหนักหกนะนึ่งขีดนะหนักหนึ่งกิโลน้หนักสิบกิโลเราจับต้องได้เอ้ค่า P F 30มสค่า P f 50าสิเราจะวัดจากไหน ตอนนี้ดิฉันไม่สนใจแล้วส0มสิบช่างแม่งแต่นะคะเอลลิสเนี่ยมันให้มากกว่าขิดกันแดดตรงไหนรู้ไหมมันให้ความกระจ่างใสกับใบหน้าคุณสองมันให้ลูขุมคนคุณเล็กลงสามมันสามารถแต้มสิวไม่ให้นะคะเป็นหนองได้ในแค่ข้ามคืนสิ่งที่พี่พูดทั้งหมดมันอยู่ในแอลลิส ทุกคนอย่าเพิ่งเชื่อถ้ายังไม่ได้ลองราคาก็คุณจับต้องได้แค่149บาทค่ะแล้วก็วันนี้มีโปรให้คุณด้วย2กล่องนะคะ200บาทจัดไปค่ะถ้าไม่ดีจริงอย่างที่พูดตีคืนเอาตังเงินคืนไปเลยค่ะจารันตีคุณภาพขนาดนี้ทําไม่ จจริงจะกก้าวไหมคะอืมเพราะฉะนั้นใครที่สนใจอยากจะใช้ครีมกันแดดสักยี่พ้อหนึ่งใช้อะไรดีนะแนะนำเอลลิสค่ะคุณจะได้มากกว่าคำว่าครีมกันแดดแถมแทนแ,แป้งได้ด้วยนี่ทาเสร็จแล้วนะคะแล้วสามารถทาซ้ำได้ระหว่างวันโดยที่คุณไม่ต้องอแง้แป้งแป้งทิ้งไปได้เลยคะ่ะนะคะแล้วก็นะคะเกี่ยง่ายบางเบาหอมด้วยนะคะเอาที่สบายใจเลยคะ่ะ อยากจะซื้อก็ซื้อไม่อยากซื้อก็ไม่ต้องซื้อนะคะดูแล้วเอ๊ะจริงไหมเอ๊ะโกหกไหมนะคะก็เอาที่สบายใจนะคะแต่พี่บอกได้เลยค่ะว่าใครได้ใช้จะต้องพูดคำเดียวกันเลยว่าเฮ้ยพี่เฮ้ยพี่เฮ้ยพี่ทำไมมันเกี่ยง,ง่ายเฮ้ยพี่ทำไมมันรู้สึกหน้าหนูดีขึ้นเฮ้ยพี่ทำไมหน้าหนูกระจ่างใสขึ้นเฮ้ยพี่เฮ้ยพี่นะคะทุกคนเลยค่ะ การันตีเพราะฉะนั้นคุณสามารถทาซ้ําระหว่างวันด้วยความสนุกแล้วก็เพลิดเพลินแล้วอยากทาอีกทาอีกเพราะยิ่งทาหน้ายิ่งวาวมากๆเลยนะคะคือรู้สึกเลยว่าหน้าเราขาวก็จ่า,างสขึ้นมาหนึ่งสเต็ปเลยนะคะไม่ได้ขาวไม่ได้ขาวลอยนะคะเพราะฉะนั้นใครที่มองหาครีมกันแดดอยู่นะคะหรือกําลังจะไปซื้อแป้งคุณเปลี่ยนใจเลยคะ่ะมาซื้อครีมกันแดดตัวนี้ไปแล้วคุณใช้ไปเลยะคะ่ะแล้วคุณจะบอกว่า,ว,าว้าวอย่าลืมทาคอนะคะ นี่นะคะคือครีมกันแดดที่ได้มากกว่าคําว่ากันแดดจริงๆทุกคนใช้แล้วทุกคนจะต้องร้องเบื่อที่พี่ร้องนะคะว่าเฮ้ยทาไมมันเจ๋งจังหวะนะคะคุณคือผู้โชคดีที่ได้รับสิทธิ์นะคะใช้ครีมกันแดดแอลลิซซึ่งนะคะตอนนี้มีตัวแทนทั่วทุกจังหวัดในประเทศไทยแล้วนะคะใครที่สนใจอย,อยากจะเป็นตัวแทนก็ทักมาเลยคะ่ะดีจริงใช้จริง ไม่ต้องสแตมอินรักเลยแอลลิสไปแล้วค่ะ